เดี๋ยวลองเดินขึ้นไปชั้นบนว่าชั้นบนเขาจะมีปรับยังไงแต่ว่าเขาทำแบบ มันดูโล่งมันดูโปร่งสบายนะเนี่ยพื้นเนี่ยตรงนี้เขาทำใหม่เห็นนะ แต่ว่าพื้นอันนี้เหมือนแบบบางส่วนเราก็เคยมาเห็นแล้วไงเพราะว่าเขาปรับปรุงแล้วเขาก็เปิดเรื่อยๆเรื่อยๆไงเขาไม่ได้เปิดทีเดียวตุ้ม คือไม่ได้ปิดแบบไม่ได้ปิดหมดเลยในระหว่างที่มีการปรับปรุงเขาก็เปิดบางส่วนอยู่เนาะ มันก็เลยแบบว่าอาจจะได้เห็นเรื่อยๆ ชั้นนี้รู้สึกจะเป็นชั้นของ คลินิกเสริมความงามนะชั้นสาม ขึ้นมาตรงนี้ปรึ๊บเจอร้านนายอินนะฮะแล้วก็ คาเฟ่เอ้ยไม่ใช่แล้วก็ คลินิกนะครับ นี่ คลินิกคลินิกคลินิกซีเอ็ดบุ๊กคลินิกคลินิกยาวไปนู่นเลยอะ มีแต่คลินิกทำหน้าเด้ เต็มเลย ชั้นสามโซนนี้ เดี๋ยวไปดูอีกโซนหนึ่ง คือห้างเซ็นทรัลน่ะส่วนมากเขาจะทำเป็นวงกลม เป็นแบบ คืออาจจะไม่ได้วงกลมจ๋าเนาะมันจะเป็นวงรีวงอะไรก็ว่าไปแต่มันจะเดินแบบเดินเป็นวงกลมอ่ะ เออนี่เซ็นทรัลเวิลด์ อ้าวไม่ใช่เซ็นทรัลเวิลด์คอฟฟี่เวิลด์เนี่ยเวลาที่แบบว่าเราเดินถ่ายอะไรเยอะๆอุ๊ย อ๋ออันนี้ทำเล็บเวลาที่เราเดินถ่ายอะไรเยอะๆมันจะแบบว่า เอ่อตามัว eye care แล้วก็คือส่วนมากจะอ่านผิดแล้วคนก็จะบอกว่า น้องอ่านผิด <laughs> บานาน่าเนี่ยอ๋อเป็นโซนไอที นี่พวกอุปกรณ์มือถือต่างๆอยู่ชั้นนี้ ศูนย์ vivo อ๋อชั้นนี้เป็นเนี่ยเป็นแบบเป็นเขาเรียกอะไรเป็นคลินิกแล้วก็เป็น ไอทีเป็นมือถือมาดูตรงนี้สิ ของชั้นสาม นี่ลิฟต์แก้ว อ๋อ เขาเขาเตรียมตัวอยู่นี่เขาเตรียมตัวอยู่ เขายังไม่พร้อมอุ้ยร้อนแล้วว่ะทุกคน แค่แค่เดิน แค่เดินห้างแค่นี้ก็ร้อนแล้วว่าโอ้ ร้อนแล้วแล้วก็เมื่อยอ่ะ Big Camera ว่าเมื่อก่อนนะเนาะ ไปเที่ยวตลอนตลอนทั้งวันตั้งแต่ตีห้ายันแบบสี่ห้าทุ่มขับมอเตอร์ไซค์แบบโอ้สุดยอดเลยแบบทำทุกอย่างเที่ยวแบบเต็มที่เลยไม่เป็นไรปัจจุบันคือเดินห้างแค่นี้เหนื่อยแล้วเนี่ย เหนื่อยแล้วแรงหมดจะหมดแรงแล้ว งงมาก เฮ้ยอุปกรณ์อุ้ยน่ารักจังเลยอุปกรณ์ไอทีเอ้ย อุปกรณ์มือถือฝั่งด้านนี้ เกี่ยวกับมือถือทั้งนั้นก็คือแบบว่าเป็นการขายมือถือเนาะ J-Mart คือที่แรกอะตอนนั้นอะอยากได้มากอยากได้ไอ้ กล้องที่มันเป็นกล้องสุ่มกล่องสุ่มอะประมาณพันสามพันสี่ประมาณเนี้ยก็คือเอาออกมาแล้วก็เป็นกล่องสุ่มเป็นกล้องแบบสิบสองล้านพิกเซลที่แบบเป็นกล้องสมัยหนึ่งเก้าแปดสี่อะไรเงี้ยกล้องโบราณเงี้ย แต่ว่าหาซื้อไม่ได้ปัจจุบันไม่อยากได้แล้ว เต็มเลย ร้านแต่ละร้านคือ เต็ม อ๋อร้านนี้โปโป้ซื้อบ่อยนะเนี่ย แบรนด์เนี้ย Samsung Oppo อืม ตรงนู้นจะเป็นแบบอันก็เป็น Samsung Xiaomi เจ ไอ บี Watson ไอ ที City นี่เต็มเลยนี่ เดินต่อเดินต่อ อ๋อ วัตสันแล้วก็ ไม่มีอะไรนะนู่น เอ ไอ เอส นะฮะ ร้านแบบ ร้านแว่น บอส True Moves True ตอนนี้เขาเป็น True True เอ ไอ เอส อ๋ออันนี้เป็นแบบตู้มือถืออ๋อเราต้องไปขึ้นฝั่งนู้น บันไดมันขึ้นฝั่งนู้น นี่ประมาณนี้ทุกคนเห็นปะ นี่เดี๋ยวไปทางนี้ไปทางนี้ อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปชั้นถัดไปเดี๋ยว ชั้นถัดไปก็เป็นชั้นสี่ฮะตอนนี้อยู่ชั้นสาม เอ ไอ เอส อยู่ด้านหลังสุดเลย โอ้สูงมาก เวลาที่แบบ มองไปอย่างนี้นะกลัวกลัว <laughs> เสียงในหัวกลัวเสียงในหัว มองจากชั้นบนลงชั้นล่างอุ้ยนี่อันนี้คือชั้นสี่ทุกคน ว้าโมชิโมชิ อุ้ยอันนี้อะไรอะเก้าอี้เหรอ โอ้ โหโมชิโมชิ โมชิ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 น่ารักมากเลย เดี๋ยวค่อยมาเดินเล่น โมชิโมชิ อ่ะ อุ้ยเขาเขาทำใหม่มันก็เป็นแบบความ เดินชิลเดินสบายเลยเนาะ เดินแบบเรื่อยๆเดินง่ายๆอ่ะมันดูไม่วุ่นวายดีอ่ะชอบ นี่ ร้านค้าอันนี้พอเข้ามาทางฝั่งนี้ปุ๊บโอ้ยอันนั้นเลมอนนี่เลมอนนี่กับโมชิโมชิอยู่ อยู่ตรงข้ามกันเลย เลมอนนี่โมชิโมชิ อ๋อแสดงว่าเราก็คือขึ้นแค่นี้ปะเพราะว่าฝั่งนู้นไม่มีอะไรฝั่งนี้มันจะเป็นแบบ ฝั่งนู้นเป็นโซนเซ็นทรัลไง อันนี้เป็นแบบร้านค้าทั่วไป มันเป็นธนาคารแล้วเนี่ย ธนาคารออมสินนะครับ ยู โอ บี นะครับแล้วก็รถไฟอ่าไม่เกี่ยว อ่านี่ไง ไปด้านนู้นคือ ธนาคาร ธนาคารธนาคารหรือธนาคารอะไรไม่รู้ อ่านไม่อ่านไม่อ่านไม่ออกอ๋อทิสโก้ธนาคารทิสโก้ไทยพาณิชย์เนี่ยธนาคารหมดเลย เอาให้ดู เอาให้ดูฝั่งด้านนี้ อันนี้คือ ผู้ร่วมงานจะมาตอนไหนอะ จะเริ่มจัดงานตอนกี่โมงเอ่ย ว้าวโซนธนาคารหมดเลยอะทุกคน นี่ อันนี้เป็นโซน showcase นะครับ showcase เคสมือถือ <laughs> รถไฟ คือที่แบบว่า บอกไปว่าเอ้ยทุกคนดูไปเรื่อยๆอย่าเอาสาระ คนดู คิดในใจว่า ตั้งแต่ดูมาก็ไม่เคยคิดมาเอาสาระนะ <laughs> เสียงเสียงในหัวของคนดูว่า ตั้งแต่ดูมาก็ไม่เคยคิดว่ามันจะมีสาระอะไรเลยนะ <laughs> Amazon โอ้เอาแล้ว Amazon นะฮะ ฝั่งด้านนี้เอาธนาคารหมดเลยอะทุกคน เป็น ที ที บี ธอส เดินยาวๆไป นี่ก็จะเป็นแบบว่าร้านค้าที่เป็นแบบ เป็นรถเข็นอย่างนี้ก็มี คลินิก The Clinic นะฮะ อ๋อ นี่เป็นคลินิกที่เรามาเมื่อกี้ปะ เอาไม่ใช่คนละชั้นดิ มี่ฉือ มี่เฉวียของเขามี่เฉวียปะ นี่ อุ้ยด้านบนของกินนู่นอันนี้ก็เป็นโซนเซ็นทรัลเดี๋ยวขึ้นชั้นบน นี่ตอนนี้อุ้ยตรงนั้นเขาต่อคิวซื้อของ นี่อันนี้ก็เป็นชั้นสูงสุดแล้ว ชั้นสูงสุดของเซ็นทรัลปิ่นเกล้า เรากำลังจะทำสำเร็จแล้วในการเดิน <laughs> ร้อนมากตอนนี้คือในนี้แอร์ก็น่าจะเย็นอยู่นะแต่ตอนนี้คือคนเดินร้อนมาก ออโต้ยออ๋อมันเป็นโซนของกินหมดเลย นี่โคเรียอุ้ยนี่ของกิน ด้านนี้นี่นี่ไงเทนโจ กินเทนโจนี่ กินไม่ไหวอุ้ยสวยจัง ทำไมอะ